สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ KORAPI Channel ค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำ ห้า ภาพผลไม้มงคลตกแต่งบ้าน เพื่อช่วยเสริมฮวงจุ้ย เรียกโชคลาภ ความมั่งคั่งร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง เสริมดวงเรื่องของความรัก ความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรืองมาฝากกันค่ะ โดยตามหลักฮวงจุ้ย ผลไม้หรือภาพผลไม้ จะมีพลังในตัวเองและมีความหมายแตกต่างกันออกไป ดังนั้นหากใครกำลังมองหาภาพฮวงจุ้ยผลไม้มาตกแต่งบ้าน ห้องครัว คอนโด ร้านอาหาร หรือนำไปเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ หรือในโอกาสสำคัญสำคัญ จำเป็นต้องทราบความหมายของผลไม้ชนิดนั้น เพื่อความเป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนไปรับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ อีกทั้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ห้า ภาพผลไม้มงคลตกแต่งบ้าน อันดับที่ห้า แอปเปิ้ล มักจะคู่กับลูกพีช ถือเป็นสัญลักษณ์ของความสงบสุข การมีสุขภาพดี ความหมายสมัครสมานสามัคคีภายในบ้าน คนจีนออกเสียงเรียกแอปเปิลคล้ายๆกับลูกพีช โดยสีของแอปเปิลมีความหมายแตกต่างกันออกไป คือแอปเปิลแดงหมายถึงความเป็นสิริมงคล ส่วนแอปเปิลสีเขียวสีทองหมายถึงความร่ำรวย อันดับที่สี่ ลูกพีช ถือเป็นสัญลักษณ์ผลไม้ที่ศาสตร์ฮวงจุ้ยให้ความนิยมมาก เพราะลูกพีชเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอมตะ เป็นผลไม้แห่งสวรรค์ ผลไม้ของเทพเจ้า เพราะคนจีนสมัยโบราณนับถือเทพเจ้า ซึ่งแต่ละท่านมีความเป็นอมตะ อีกทั้งลูกพีชหมายถึงความร่ำรวย การมีสุขภาพที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ และการมีอายุยืน อีกทั้งเป็นการเสริมดวงเรื่องของความรัก และการแต่งงานอีกด้วย เพราะเชื่อว่าลูกพีชจะนำความโชคดีมาให้ในเรื่องของความรัก และคู่ครองนั่นเอง อันดับที่สาม ทับทิม เพราะทับทิมเป็นผลไม้ที่มีเมล็ดเยอะ รสหวาน เชื่อกันว่าเป็นตัวแทนของครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ เป็นสัญลักษณ์ของการเจริญพันธุ์สืบทายาท ช่วยให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง อีกทั้งเสริมความสุขของคนในครอบครัว ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญทางด้านฮวงจุ้ยหลายคน จึงมักจะแนะนำให้คู่บ่าวสาวที่เพิ่งแต่งงานใหม่ ใช้รูปภาพทับทิมมาตกแต่งบ้าน เพื่อช่วยดึงดูดความโชคดีมีลูกดก รวมถึงสุขภาพของลูกและคนในครอบครัวแข็งแรง อันดับที่สอง องุ่น ถือเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องอาหารการกิน การมีของมีค่า การนำมาซึ่งความประสบความสำเร็จในอนาคตอันใกล้ เรามักจะเห็นบ้านคนจีน นิยมตกแต่งด้วยองุ่นในห้องอาหาร เพราะมีความเชื่อว่า องุ่นนำมาซึ่งความสมบูรณ์ และช่วยเปลี่ยนโชคร้ายให้กลายเป็นดี อันดับที่หนึ่ง ส้ม ถือเป็นผลไม้ยอดนิยมตามหลักฮวงจุ้ย เพราะส้มให้ความสดชื่น ขจัดกลิ่นเหม็น แถมยังมีสีสันที่ดี สดใส ดูแล้วมีพลัง คนจีนจึงมักนำส้มมาวางไว้ในห้องนั่งเล่น หรือห้องครัว นอกจากนั้น ส้มยังเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง และโชคดีอีกด้วย อีกทั้งมีความเชื่อว่าผลไม้ตระกูลส้ม ขจัดโชคร้ายต่างๆได้ด้วย จึงเป็นผลไม้ที่ศาสตร์ฮวงจุ้ยนิยมมากที่สุด สำหรับท่านใดที่ต้องการนำผลไม้มาตกแต่งสถานที่อาคารบ้านเรือน สามารถใช้ผลไม้สดก็ได้นะคะ เพราะเชื่อว่ามีพลัง หรืออาจจะใช้ในรูปแบบอื่นก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ รูปปั้น หรือพวกคริสตัล ก็ได้เช่นกันนะคะ สุดท้ายนี้ แอดมินขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง รวย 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 ตลอดไปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ